ตามที่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่วาง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี ณ เบลวิลล่ารีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรกศน.อำเภอแม่วาง มีความรู้ ความเข้าใจในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี สามารถจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ทั้งในระดับตำบลและระดับอำเภอได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสรุปเนื้อหาการอบรม ประกอบด้วยแนวนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการวางแผน การวิเคราะห์ความสอดคล้องสภาพปัจจุบันกับแนวนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน แนวทางการจัดทำแผนคุณภาพการศึกษา แนวทางการเขียนโครงการ แนวทางการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีทั้งระดับตำบลและระดับอำเภอ การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีและแผนการจัดกิจกรรมระดับตำบลและระดับอำเภอ จากผลการดำเนินงาน บุคลากรกศน.อำเภอแม่วางทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจและจัดทำแผนคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานกศน.และสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติให้กับกลุ่มเป้าหมายในการจัดกิจกรรมทุกด้าน ตามพันธกิจและยุทธศาสตร์อย่างมีคุณภาพ
การนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ บุคลากรนับว่าเป็นบุคคลสำคัญในการที่จะนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ ดังนั้น ในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้บริหารสถานศึกษา จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรในด้านการจัดทำแผน และการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้องค์กรนำไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ และนำไปสู่การทำงานที่เป็นระบบ ในการทำงานที่เป็นระบบ บุคลากรจะต้องมีองค์ความรู้ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่ตนเองจะต้องทำ ในเรื่องที่ตนเองที่ต้องปฏิบัติ ดังนั้นหากบุคลากรมีองค์ความรู้ มีความตระหนัก งานที่ทำก็จะเกิดความสำเร็จ และบรรลุเป้าหมายขององค์กร บรรลุเป้าหมายของนโยบาย ซึ่งประสิทธิภาพของการดำเนินงานก็จะบรรลุเป้าหมายที่วางไว้
กศน.อำเภอแม่วาง ได้ให้ความสำคัญกับการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อให้งานที่วางไว้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ดังนั้นจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรในการที่จะจัดทำแผนให้ได้แผนที่ครอบคลุม ชัดเจน และเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเป็นวิทยากร ให้กับกศน.อำเภอแม่วางนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และก็แผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับคุณครูและก็บุคลากรทั้งหมด ที่ให้ความร่วมมือในการจัดการอบรมในครั้งนี้ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการที่จะไปพัฒนากศน.ของเราให้เจริญยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆที่ควรจะต้องทำไปในอนาคตนั้นก็ต้องนึกถึงยุทธศาสตร์ชาติ แผนการศึกษาชาติที่จะต้องนำไปบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการด้วยครับ ก็ขอบคุณบุคลากรทุกคนครับที่ ให้การต้อนรับแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ